ข้อหกนะคะ โจทย์ข้อนี้เขาแบ่งพืชออกเป็นสามกลุ่ม คือกลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C กลุ่ม A ประกอบด้วยพริก กะเพรา โหระพา ตะไคร้ และพืชกอไก่ ส่วนกลุ่ม B ประกอบด้วยชมพู่ มะม่วง ทุเรียน ขนุน เงาะ กลุ่ม C ประกอบด้วยบัว กุหลาบ ดาวเรือง ชบา กล้วยไม้ ที่มาจะดูโจทย์ โจทย์เขาถามว่าพืช A เอ้ย พืชกอไก่ที่อยู่ในกลุ่ม A ตะกี้ น่าจะเป็นอะไร ข้อหนึ่ง มะลิ ข้อสอง มะเขือ ข้อสาม มะปราง ข้อสี่ มะพร้าว อ่ะ ทีนี้พี่เอาอันนี้ออกก่อน พี่ให้น้องดูตรงนี้ค่อยๆไล่ไปพร้อมๆกัน พี่ถามว่าในแต่ละกลุ่มมีลักษณะเด่นยังไงที่ถึงจัดรวมเป็นกลุ่มเดียวกัน ถ้าเราดูที่ พืชกอไก่ หรือพืชหรือกลุ่ม ขอโทษทีค่ะ ถ้าเราดูที่กลุ่ม A พริก กะเพรา โหระพา ตะไคร้ น้องคิดว่ามันเป็นอะไรเหมือนกันเนี่ย มันเหมือนเป็นพืชผักที่ใช้กินได้เหมือนกันถูกไหม เป็นพวกผักสวนครัว น้องนึกภาพออกไหมผักสวนครัว ผักที่สามารถปลูกเองได้ง่ายๆ แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันถูกปะ ส่วนกลุ่ม B ล่ะ กลุ่ม B ชมพู่ มะม่วง ทุเรียน เงาะ ส่วนใหญ่เป็นพวกการปลูกผลไม้ถูกไหมคะ และกลุ่ม C บัว กุหลาบ ดาวเรือง ชบา กล้วยไม้ สังเกตว่ามันเป็นพืชที่เกี่ยวกับการปลูกไว้ประดับถูกไหม บัวปลูกไว้หน้าบ้านกุหลาบอะไรเงี้ย ปลูกเพื่อความสวยงามก็คือเป็น ต้นไม้เพื่อความสวยงามหรือต้นไม้ประดับนั่นเอง พี่ย่อประมาณนี้นะ ต้นไม้ประดับ ทีนี้เราก็พอแบ่งได้คร่าวๆแล้วว่า เฮ้ย สามกลุ่มนี้แต่ละอันมันน่าจะมีลักษณะเด่นยังไงบ้าง และหน้าที่ของเราต่อไปก็มาดูคำถามนะ เขาถามว่าพืชกอไก่น่าจะเป็นอะไร พืชกอไก่ก็คือพืชที่อยู่ในกลุ่ม A ก็คือกลุ่มผักสวนครัวถูกไหม เป็นมะลิหรือเปล่ามะลิเป็นผักสวนครัวไหม ไม่ใช่ มะลิน่าจะอยู่ในกลุ่มสามถูกไหม เพราะว่าเป็นพืชที่ปลูกเพื่อความสวยงาม อันนี้ไม่ใช่ มะเขือ อ้าว น่าจะใช่ถูกไหม แอบติ๊กไว้ก่อน มะปราง มะปรางเป็นอะไรเอ่ย มะปรางเป็นผลไม้ ฉันน่าจะอยู่ในกลุ่มที่สอง ส่วนมะพร้าวล่ะ มะพร้าวก็เป็นผลไม้เหมือนกัน น่าจะอยู่ในกลุ่มที่สองเหมือนกันถูกปะ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องที่สุดและใกล้เคียงที่สุดก็น่าจะเป็นข้อสอง เพราะว่ามะเขือเป็นเหมือนผัก คล้ายๆพืชผักสวนครัวที่ปลูกไว้เพื่อกินได้เหมือนกับข้อ ข้อกอเหมือนกับกลุ่ม A ทุกตัวนั่นเอง ฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อสองนะคะ ทีนี้มาดูข้อต่อไปนิดนึง เขาถามเป็นข้อต่อเนื่องจากข้อหกนะ เขาถามว่าเกณฑ์ที่ใช้ในการจัดกลุ่มพืชในข้อหกคืออะไร ข้อหนึ่งใบเลี้ยง ข้อสองอายุในการมีชีวิต ข้อสามดอก ข้อสี่ประโยชน์ใช้สอย อ่ะ ทีนี้ตะกี้เราแบ่งไปแล้วถูกปะจำที่พี่เล่าได้ไหมว่าตะกี้พี่แบ่งเป็นอันแรกเป็นพืชผักสวนครัวที่สองเป็นผลไม้ที่สามเป็นต้นไม้ประดับ สังเกตดิพี่แบ่งตามอะไรเอ่ยพี่แบ่งตามใบเลี้ยงเปล่าไม่ใช่ถูกปะ พี่แบ่งตามอายุไหมว่าพริกอยู่ได้เท่านี้ชมพู่อยู่ได้กี่ปีบัวอยู่ได้แค่กี่ปีอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่ได้แบ่งตามอายุถูกไหม พี่แบ่งตามการมีดอกหรือเปล่าไม่เกี่ยวถูกไหมเพราะว่าพืชพวกนี้ก็มีดอกพวกนี้ก็มีดอกเหมือนกันเพราะฉะนั้นพี่ก็ไม่ได้แบ่งตามดอกแต่สิ่งที่พี่แบ่งพี่แบ่งเป็นกินได้เป็นผลไม้เป็นต้นไม้ประดับคือพี่แบ่งตามประโยชน์ใช้สอยหรือว่าหน้าที่ของต้นไม้นั้นๆนั่นเองฉะนั้นในการแบ่งกลุ่มทั้งหมดเนี้ยสามกลุ่ม เราต้องหาว่ามันแบ่งโดยใช้เกณฑ์อะไรพยายามดูซิว่าเฮ้ยอะไรที่มันคล้ายกันซึ่งถ้าน้องดูแล้วอ่ะถ้าใช้ตัวหลักเลยอ่ะมันก็คือแบ่งตามประโยชน์ใช้สอยนั่นเองไม่ว่าจะใช้กินหรือใช้ตกประดับตกแต่งนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อที่ถูกต้องก็คือต้องตอบข้อสี่เขาจัดกลุ่มตามประโยชน์ใช้สอยนั่นเองนะ